เพื่อนๆครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้อยู่ครับ ขอถามหนึ่งคำครับ ทุกคนชอบฟอร์มการเล่นของไรอันกราเฟนแบร์กหรือเปล่า และคิดว่าตอนนี้ด้วยฟอร์มการเล่นณปัจจุบันนี้ครับ กราเฟนแบร์กครับ ขึ้นสู่ระดับ World Class หรือยังนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดกันหน่อยนะสำหรับผมนะครับ นาทีเนี้ยผมบอกได้เลยว่า นักเตะของลิเวอร์พูลในทีมชุดนี้ครับ ถ้านอกจากโมซาร่าแล้วก็จากเฟอร์กิลฟันไดนะครับ นักเตะที่ผมชอบมากที่สุดในทีมชุดนี้ครับ ผมชอบฟอร์มการเล่นของไรอันกราเวนแบร์กเหลือเกินนะครับ เพราะว่าโอ้โหถือว่าเป็นนี่คือนิยามของมิดฟิลด์ตัวกลางสมัยใหม่นะ เป็นนักเตะที่เล่นเกมรับก็ดี เกมรับก็ดี เกมรุกก็เพลิดเพลินนะครับ สามารถแบบว่าเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็ว เอาตัวรอดเก่ง นี่คือคุณสมบัติของมิดฟิลด์ตัวกลางที่เป็นยุคใหม่ณปัจจุบันนี้นะครับอาถ้าเกิดเป็นสมัยก่อน ย้อนกลับไปสุดยอดมิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นตัวรับไปเลย รอยคีน ปาตริกวิเอร่า อะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นตัวรับไป ส่วนในพวกตัวรุกก็จะเล่นตัวรุกไปก็จะแยกกันเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ถ้าคุณจะกลายเป็นสุดยอดมิดฟิลด์นะครับก็นี่แหละครับ คุณต้องหานักเตะลักษณะแบบนี้ให้เจอครับ ซึ่งลิเวอร์พูลหาเจอเว้ย แล้วก็เป็นตัวที่ดีมากๆด้วยนะครับไรอันกราเวนแบร์กนะครับ การลงทุน สี่สิบ ล้านยูโรของลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ก็ได้มาในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายครับ ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกค่าตัวตอนนั้น สี่สิบ ล้านยูโรด้วยกันนะครับ แล้วฟอร์มการเล่นตอนนี้นะครับ ในยุคของอาร์เน่ชลอตเขาได้ลงเล่นแล้วบ้างแล้วครับ กลายเป็นแบบในยุคของเจเกนคล็อปนะครับ แต่ว่าตอนนั้นยังยังอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงเหมือนกับทุกวันนี้นะครับ แต่พอเปลี่ยนถ่ายมาเป็นยุคของอาร์เน่ชลอตชลอตเองก็ให้กลายเป็นแบกเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็กลายเป็นว่าการขึ้นมาของกลายเป็นแบกนะครับทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลโคตรแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ยึดตัวจริงยาวมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วนั่นแหละครับคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขาดีมากน้อยขนาดไหนเราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ หลายคนที่เวลาผมทำคอนเทนต์นะ ก็จะมีการมาชมทางกราเฟนแบกนะครับ บอกว่านี่คือเซจี้บุสเกตนะครับในร่างที่อัปเกรดขึ้นมา มีความเร็วมากยิ่งขึ้น มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เล่นเกมรุกดีขึ้นนะครับ คือจะพูดอย่างนั้นผมว่าก็ก็ถูกแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เพราะว่านักเตะคนนี้ครับ มันคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะ คือเกมรับเขาเล่นได้อย่างเซจี้บุสเกตนะครับ แต่เกมรุกเขาก็มีเกมรุกที่มีทักษะดีมากๆครับ เล่นเกมรับได้อย่างนิ่งนะครับ เอาง่ายว่าจังหวะมีคู่ต่อสู้ไป pressing เขาอะครับ คนหนึ่งสองคนสามคน ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปของกราเวนแบกได้เลยนะ เอาตัวรอดได้อย่างสบายๆครับ มีความนิ่งที่แบบชนิดว่า โอ้โห นิ่งสุดๆนะครับ แล้วก็เอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่มันคับขันเก่ง พลิกบอลโยก แล้วการพลิกบอลโยกของเขานะครับ นั่นคือเครื่องหมายการค้าเลยนะ จังหวะที่บังบังบังแล้วก็พลิก พอพลิกปุ๊บกระชากบอลเร็ว พาบอลเข้าไปข้างหน้านะครับ ลากไปเอง จ่ายบอลให้คู่ต่อสู้นะครับจ่ายบอลให้ให้กับ ทีมตัวเองนะครับ แทงบอลอะไรต่างๆครับ ถือว่า เนียนตาเหลือเกิน ทักษะดีสุดๆ การจับบอล แล้วก็การพลิกบอลขึ้นไปเล่นนะครับ หรือว่าเติมขึ้นไปยิงประตูได้ด้วยตัวเองนะครับ ถือว่าครบเครื่องสุดๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่า โอ้โห การลงทุนในครั้งนี้ของลิเวอร์พูลมัน มันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงนะครับ ได้กลายเป็นแบกมาคุมมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ แล้วไอ้มิดฟิลด์ตัวแบบนี้ครับ คือ ถ้าทีมไหนในฟุตบอลยุคใหม่มีนะครับ ก็มักที่จะประสบความสำเร็จได้เลยนะครับ เนี่ย ก็ลิเวอร์พูลก็มีกลายเป็นแบกมายืนตรงกลางนะครับ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลครับ ดีวันดีคืน ฤดูกาลนี้เล่นไป ห้า เกมครับ พวกเขาก็ชนะรวดทั้ง ห้า เกมครับ ทั้งนั้นที่โดยรวมแล้วจริงๆลิเวอร์พูลมีการเสริมตัวเยอะพอสมควรนะครับ ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางกันเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าการที่คุณมีแกนหลักของทีมอย่างโมซาลาห์มีเฟอร์กิลฟานไดค์และมีมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างไรอันกราเฟนแบร์กนะครับ มันก็ทำให้ทีมได้ผลการแข่งขันที่ต้องการอยู่เรื่อยๆเลยครับ ไม่แปลกใจเลยครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ที่ทำมาไม่ใช่เลยครับ ผมอยากชมจริงๆ อยากชมว่าเป็นนักเตะที่ผมชอบมากนะ เป็น โอ้ผมผมยกให้ตอนนี้เขากลายเป็น World Class ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางไรอันกราเวนแบกนะครับ ชอบจริงๆ การเล่นลีลาครับ ปีที่แล้วครับ ได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งพรีเมียร์ลีกยอดเยี่ยมด้วย ก็ คุ้มค่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็สมราคาที่ได้รับรางวัลนั้นไปนะครับ จริงๆ ฟอร์มการเล่นถ้าโมไม่เด่นสักขนาดนั้นนะครับ นี่เล่นก็ลุ้นรางวัล เอาไงปีเนี้ย ปีเนี้ยผมว่าตัวเขาเองก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ในบั้นปลายอาจจะมีโอกาสลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนี่เป็นไปได้เลยนะครับ นี่ครับ จับตามองให้ดีๆนะไรอันกราเวนแบกนะครับ คนนี้ถือว่า โอ้โห ฟอร์มการเล่นนาทีนี้ก็หา ตัวที่จะมาจับเขาหาใครที่จะมาหยุดเขานี่มันยากจริงๆนะครับลีลาความพริ้ว เกมรับก็ดีเกมรุกก็เพลิดเพลินครับ ครบเครื่องสุดๆนะครับ นี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่นี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวกลางที่ครบเครื่องที่สุดในยุคปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายทีมก็อยากจะได้นักเตะสเปคแบบนี้แหละครับ ไปร่วมทีมนะครับ และนี่คือ สัญลักษณ์ของมิดฟิลด์ในยุคใหม่นะครับ มันต้องเล่นได้แบบนี้นะครับ ทีมไหนมีนักเตะแบบนี้ โอกาสคุณโอกาสที่ทีมคุณจะประสบความสำเร็จ มันก็มากตามขึ้นไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับไรอัน กราเฟนแบร์ค คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ ชอบหรือไม่ชอบ และคิดว่าเป็น World Class หรือยังนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยเลยกันนะครับ แล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับกับ เอฟ ซี Online ตอนนี้มีนักเตะไทยเบสครับเข้ามาเพิ่มเติม สอง คนครับ คนแรกครับ โกอุ้มธีรทรบุญมาทัน และอีกคนหนึ่งนะครับ กวินบินได้ ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ผู้รักษาประตูครับ ทั้ง สอง คนเข้าเกม เอฟ ซี Online เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เกมฟุตบอลต้องเล่นกับคอมมันที่สุดนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับทาง เอฟ ซี Online ครับ